ThanabomConstructionGroup Company Limited บริษัทธนบอมคอนทรัคชั่นกรุ๊ปจำกัด เราคือผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบและก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างบนแพลอยน้ำครบวงจรสำหรับผู้ประกอบการ ที่ต้องการยกระดับธุรกิจริมน้ำให้โดดเด่นและแตกต่าง วันนี้เราขอนำเสนอผลงานล่าสุด ร้านหมูกระทะบนแพลอยน้ำ สไตล์โมเดิร์น ดีไซน์ล้ำยุค แข็งแรง ปลอดภัย พร้อมบรรยากาศที่มอบประสบการณ์ใหม่ให้ลูกค้าของคุณเหนือระดับ เราดูแลทุกขั้นตอนตั้งแต่การออกแบบก่อสร้างไปจนถึงการติดตั้งจริง เพื่อให้คุณมั่นใจได้ว่า ทุกตารางเมตรบนแพลอยน้ำของคุณ คือคุณภาพที่ออกแบบมาด้วยความใส่ใจในทุกรายละเอียด และนอกจากงานแพลอยน้ำแล้ว เรายังมีบริการพ่นโฟม PU กันความร้อน เหมาะสำหรับตั้งแต่บ้านพักอาศัยไปจนถึงโรงงานอุตสาหกรรม โฟมกันความร้อนช่วยให้บ้านและอาคารเย็นอยู่สบาย ลดค่าไฟ ประหยัดพลังงานในระยะยาว ช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกไม่ว่าจะเป็นเสียงฝนตก หรือเสียงจากเพื่อนบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังช่วยป้องกันปัญหาน้ำรั่วซึม ไม่ว่าฝนจะตกหนักแค่ไหน น้ำก็ไม่สามารถแทรกซึมผ่านได้ ThanabomConstructionGroup Com Ltd เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลงานด้วยความซื่อสัตย์และคุณภาพ เพราะเรายึดมั่นในสโลแกนของเรา ชื่อเสียงสำคัญกว่าเงินพันล้าน สนใจสอบถามหรือปรึกษาได้ฟรี ThanabomConstructionGroup Com Limited เราพร้อมให้คำปรึกษาและสร้างสรรค์ทุกความฝันของคุณให้เป็นจริง